สวัสดีครับ คุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่อง การดูลัคนาราศีแบบง่าย แต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ คุณเกิดในลัคนาราศีอะไร ไปชมกันเลยครับ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าลัคนาราศีกันก่อนนะครับ ลัคนาหมายถึง เวลาเกิด เวลาตกฟากของเจ้าชะตา ณขอบฟ้าตะวันออก ราศีคือกลุ่มดาวทั้ง 12 ที่โคจรตามแนวเส้นสุริยวิถี ดังนั้นลัคนาราศีจึงมีความหมายว่า กลุ่มดาวที่ขึ้นณขอบฟ้าตะวันออกในช่วงเวลาตกฟากของเจ้าชะตา เรียกชื่อตามกลุ่มดาวนั้นๆ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 2:01 น.จนถึงเวลา 4 นาฬิกา ณขอบฟ้าทางทิศตะวันออก มีกลุ่มดาวสิงโต เลโอ สถิตอยู่ ดังนั้นผู้ที่เกิดในวันและเวลาดังกล่าวจะอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ ท่านใดอยากจะให้ทางคุยดวงกับซุปเอ็กตรวจหาลัคนาราศีแบบละเอียดให้เชิญได้เลยนะครับ ขอเพียงมีข้อมูลดังต่อไปนี้ 1. วันเดือนปีพ.ศ.เกิด 2. เวลาเกิด จะต้องเป็นเวลาเกิดที่ระบุเป็นลายลักษณ์อักษร ห้ามคาดเดาเอาเองนะครับ 3. จังหวัดที่เกิด หากท่านใดมีข้อมูลข้างต้นไม่ครบถ้วน จะไม่สามารถตรวจหาลัคนาราศีอย่างละเอียดได้นะครับ ส่งข้อมูลมาทางด้านล่างได้เลยนะครับซุปเอ็กจะตรวจหาลัคนาราศีแบบละเอียดให้ เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับ พบกับคุยดวงกับซุปเอ็กได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ